สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel
สบายดีพี่น้องกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงของอภิมหาพากย์นรกแตกแหกกระจายเกนชิน จางหวานี้ตะบันดาบเข้าใส่กระบาลบรรจงใช้เคล็ดวิจาแยกร่างมวลสารโฉบปลายดาบเลี้ยวลดคดเคี้ยวเยี่ยวเหนียวกันทีเดียวพวยพุ่งมุ่งขึ้นฟ้าสอยเข้าเป้าเก๋าสัดสัดไอฝัดเป็ดน้ำแดงแซงยายยิ้มกระยิมแย้มโฉบท่าเดิมเพิ่มเติมกระดิกสอยด้านบน วิ่งปรีมาเจอไก่โผล่เข้าใส่ไม่ลังเลกระหน่ำเทมาเจอกบร้องอบอบกระโดดตบกระโดดตบกบบอกไอสัตว์น้ำแตกแล้วแยกทาง พลังงานเต็มร้อยกระโดดลอยหลบได้เฉยเลย จังหวะนี้เห็นศัตรูอยู่เบื้องหน้าวิ่งเข้าหาอย่างมีจังหวะการปะทะจึงบังเกิดกำเนิดทีมสายฟ้าบัญชาจากคอนโยเนียเบ่งพลังหลอนเหมือนซุปเปอร์ไซยา ถลาเข้าใส่ยิ่งกว่าไตพังตะบันเข้าหัวโยกเวอร์เบลอสัตว์ประหลัดบอกต่อเข้าหน้าสติระเหิดระเบิดกระจุยกระแตตุ๋ยขุยมะพร้าวเขย่าต่อรอล้มระทมช้ำขมับสั่นขวาเต็มข้อลอดเต็มมือทาปืนล้มปิ้นนอนฟินไปเลยเพ่ บินบินอยู่จู่ๆก็พบประสบเหตุพุ่งแรงทะแยงองศาเข้าหาบอสตะโกนบอกเพื่อนติได้เวลาปล่อยของพยองใส่ให้ปอดขยับตับสะดุ้ง skill ดูเหมือนมหาวิปโยคโลกกระจายแรงดังจรวดพวยพุ่งไม่พลาดเป้าเหงารูดากพานหัวร้อนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยริ้นก่อยเรอเหม็นเปรี้ยวท้องอืดไม่ตดมีกรดในลำไส้หายใจเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวินเวียนศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ออกหัวเข่าทะลอกถลอกปากร้องบอกพอเถอะไอ้เหี้ย
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่กับ BluesCat Channel กับจัดอันดับอภิมหาพากย์นรกแตกแหกกระจาย แล้วเจอกันครับ บาย